มาดิก็มาดิแกก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิก็มาก็มาก็มา ก็มากูได้ไฮไลท์แล้วสัตว์ รีบดิ
Ay, ay, ay. I like bitch, who is your mess? Ay, can't keep my dick in my pants. Ay, my bitch don't love me no more. Ay, she kick me out, I'm like, bro.
พี่ลีจะสอนการเล่นมิติที่ถูกต้องนะ
กลับไปเล่นกูกลับไปเล่น point guard ตัวเก่าเดี๋ยววะ ว่าไอ้ตัวเดียว
ทำไมวะ
ก็นะครับหลังจากที่โชว์เซนโดเมื่อกี้นะคงจะศรัทธามากเลยนะครับเก่งนะครับ
มันนานจังวะ
นี่ขนาดไม่ได้อัพนะเนี่ย
อุ้ยตีนกล้วยไก่
อันนี้เป็นเหล่าสรรพสัตว์แต่กูเป็นสัตว์ที่ตายแล้วนะ
เราซื้อครับเราซื้อ
นี่นะครับ
เราซื้อ
ผมจะมาสอนการเล่น
แต่ล่างเลย
มิซี่นะฮะที่ถูกต้องนะ
ได้มียังงี้ไปไหน
นี่ดูอัตราชนะซะก่อน
เราซื้อ
เราซื้อพ่อเมื่อกูตบหลอปืนเกมแตกเลยสัตว์
เราซื้อเนี่ย พวกยี่เป็นเอาจริงด้วยอะไรเงี้ย ใครทักมา
เจ๊เราซื้อเราซื้อไปเกียร์
อุ้ยไม่เซ็นเซอร์ว่ะ
มาหอยคำเลยเงี้ย
เป็นแท่งเลยสัส วันนี้พี่ดีมาสอนการเล่นเซนโด
เฮ้ยไอเป็ดอุ้ยจานถ้วยลีปิ๊บ เฮ้ย
อะไรคือรีปิ๊บวะรีปิ๊บไม่ใช่รีปิ๊บ
ลีปิ๊บ <laughs> ลีปิ๊บเฉยเลยกูเอ้ยลี
ตกภาษาไทย
เออ กูโดนแย่ง rebound แน่เลยวะ
ไอเป็ดแขนขายาวเนี่ย
มันเท้าเอวกูเท้าเอวอ่ะ
ไอ้เหี้ยเป็ดแขนขายาวเหี้ยเกิดมาผิดรูปเหี้ย
กูรอบนี้กูแพ้ว่ะ มันเมื่อกี้มันมีมิซูอิป่ะโอเคไม่มีแต่มันมีโคงูเละแว่นสองตัวเลย
สุดกว่านี้ต้องทำไงเนาะ
จัดไปดีป่ะ
ไม่
ไม่นะ
เฮ้ยนายไอ้นายวิ่งเร็วอยู่อุ้ย
พง ไปจับมันนี้โล่งโล่งโล่งไอ้สัตว์
จัดไปดิเอาไปเลยนายโอ้โอ้ขา
นี่พี่สอนเล่นมิซี่ที่ถูกต้อง
เอ อ ขากูกระแทกอุ้ยโกรธเลยโกรธเลยเอาโกรธเลยครับโกรธเลยครับโกรธเลย เอาติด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 
นี่รักรักรัก
ล้างกลางเลย
ทำไมหนอ วิ่งไปดิเออ
แต่ว่า
ชุดเลยชุดเลย
ส่งมา
นี่
อุ้ยโกรธเลยโกรธเลยครับโกรธเลยครับโกรธเลยโกรธเหมือนกันครับโกรธเหมือนกันครับ
ฉลาดฉลาด
มาดิมาดิ
เกม
มาดิก็มาดิแกก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิก็มาก็มาก็มา ก็มากูได้ไฮไลท์แล้วสัตว์
หยุดเลย
รีบดิมาดิ
ตบไม่หยุดเลย
มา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 
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ อ่ะ
เยี่ยมนะครับ เย้
มาแค่นี้ไม่เข้า
กินนะ
มาแค่นี้ มาคีนี้ มาคีนี้โซ
อุ้ยโกรธเลยโกรธเลยครับโกรธเลยครับ
การเล่นมิสีถูกต้องนะครับก็
อุ้ยอุ้ยสวยเอาอุ้ยไม่ได้
ตอนที่ตัวเองไม่มีลูกนะครับก็
อืม
ให้เดินพยายามเดินหาช่องว่างนะครับเวลารับลูกมาก็จะได้ชูตง่ายๆแบบนี้นะครับแล้วก็ชูตไปเลย
กู rebound ได้บ่อยอะวะ อู้หู
ไม่เข้าไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าโอกาสเข้าไม่ได้เยอะขนาดนั้น จริงๆก็เยอะแหละ
อุ้ยโกรธเลยครับโกรธเลยครับ
มันขึ้นอยู่กับการนับของแต่ละคนด้วย
โกรธโกรธเฮ้ยใครโทรมาวะอ๋อไม่ใช่เตือนดังแจ้งเตือนทำไมวะ
เฮ้ย layup
บอกก็ส่งให้กูหน่อยก็
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เกินปะมาส่งเอ้ยส่งมาแล้วส่งกลับที่กูจะโชว์ท่า
ไม่ได้
วันนี้ก็จะมาสอนท่าหนึ่งท่านะที่อัพมา
เรียบร้อยกดไปแล้ว
ไอสัตว์กดไม่ติด กดไม่ติด
ที่ส่งมากูกำลัง กูกดผิดเมื่อกี้ มา เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ point guard กู
เอาใหม่รอบนี้เอาใหม่รอบนี้นะเอาใหม่รอบ นี่นะครับท่าที่อัพมาก็จะเป็นท่านี้นะครับก็จะเป็นตัว layup ด้วยความเร็วแสงนะครับ
เป็นตุ๊ด
ถ้าเราซื้อ
<laughs>
2 นาที
ก็หลังจากที่มิซี่ได้ ulti ครับก็จะกลายเป็นการเล่นมิซี่ขั้นเทพแบบ 300% นะครับ
กูอะไรเหมือนกูไอเวน อาคอ
เล่นมิซี่ขั้นเทพ 300% ไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้
รอสักแป๊บนึงนะครับกำลังจะได้ ulti แล้วครับก็ หาช่องว่างในการชูไปก่อนนะครับแล้วก็จะเข้าแบบนี้นะครับ
เฮ้ย
เกือบ fail แล้วเกือบ fail แล้ว
แล้วก็ขาแบบนี้หรอกครับ มึงยังไม่เข็ดเหรอมึงไงไอ้สัตว์
เอ้ยมาดิ เทพเจ้ามาแล้วเทพเจ้ามาแล้ว นี่ต่อไปนี้จะเป็นการเล่นมิซี่แบบ 300
เดี๋ยวมึงก็โดนแย่งไอ้สัตว์นะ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 
นี่กูสอนสกีนให้นะ
สกีเนสเลยอ่ะ
ไอ้ขอให้รอบนี้เอ้ยมันถ่วงเวลา มาชูไปเลย
เพิ่งจะ 1 นาทีอย่างเงี้ยอุ้ยโกรธเลยครับ
เดี๋ยวเลยมิซี่แบบ
สกีได้
300% นี่พี่แบบ300อ่ะ
เอามานี่กูรอปัดอยู่กูรอปัดอยู่ต่อไป
เขินที่มึง เขินนั่นดี
การได้ไหมกัน
เอาลูกมาสิวะ มันถ่วงเวลา มันถ่วงเวลากูไอ้
ส่งลูกให้มาเลยส่งลูกให้มาเลย
สารเลวนะส่งมาเลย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  300%
เฮ้ย เฮ้ย มึงเด้งหลายตลบจังวะ
มันโดนป่ารุนแรงไงอ่ะ
300% นี่
เฮ้ยการมาลีการมาลีน่ะ
เอาหมดหมดไม่นะมีสี่ 300% กู
ไอ้นายดมไข่นะ
เหมือนหล่อ
หอม
300% สเมัชไม่เข้า
เรียบร้อย หูไกลจังวะไอ้สัส
มึงก็โดน sexual harassment ไหนหอมอะไรเงี้ย เฮ้ย
อ๋อไม่ออกนอกวงไม่ออกนอกวง
ส่งมาดิส่งมาให้เพื่อนมึงดิ อ้าวเฮียอ๋อโอเคโอเค
อุ้ย
ไอวีนเอ้ยมันแต้มจะเท่าเราแล้วไอวีนเอ้ย
โอ้โห กูนี่ก็เขินพอๆกันนะ เอามาเดี๋ยวกูเลยอัพ
เอ้ยมันโอ้น่ารำคาญว่ะ
เอ้ยโอ้โหกูไปไกลเลย ก็ต้องการในแว่นอ่ะกันในแว่นอ่ะ
เอ้ยพี่แว่นเอ้ยพี่แว่นมันมีอันติเชื่อกูมันมีอันติพี่แว่นอะ ไอ้จับมาดิ
เบิ่มเบิ่มดิลีเบิ่มเบิ่มมาคือลือดี
ส่งมาส่งมาส่งมา เดี๋ยวมาส่งมา
อ้าวโล่ง
ไม่หนอ โกจัดเลยอ่ะเอาไป
โกรธโกรธอะไรของคุณเอ้ย
เออ ไม่ได้ว่ะกูไม่ได้อยู่ใกล้อ่ะ
เอ้ยเราไม่สามารถอะไรอย่างได้อะ
อุ้ยแต้มหนึ่ง
เดินแม่งเลย
เฮ้ยโล่ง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  โล่ง
โล่งเลยว่ะโล่งเลยอ่ะ
ขโมยขโมย
โอ้โล่งโล่ง
ลง
โล่งโล่งโล่งลงแป้นเล่าโล่งลงแป้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมั่นใจมั่นใจมั่นใจเฮ้ยแล้วมันกระโดดโอ้โหโอ้ยแต่ละคนในสัตว์
เฮ้ย
อ๋อ
ไอ้นี่เหรอ
ผมพลาดครับท่านผู้ชมครับ ก็มา8 วิทำไมหนออ๋อเฮียนี่ก็เฮียนี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
มาดิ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 
ไอ้นี่อีกตัว ไม่ได้แล้วเสียใจด้วยว่ะ
จ้า อุ้ยอุ้ยลืม
ก็มีสาร
เอ้ยแต้มหนึ่งไอ้สัส
ก็จบแล้วนะครับสำหรับการเล่นมิสซี่แบบหล่อเท่วันนี้
ราชาสเตลอะ
ราชาทะเลลึก
จอมเก็บตก
บล็อกไป9 ครั้งนะครับ
ดีนะมึงบอกว่าราชานรกอะ
ธรรมดา